ครับ4วันผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการโจมตีอิสราเอลของกลุ่มฮามาส แต่ว่าคำถามที่ดูเหมือนว่าจะใหญ่ที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุด แล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่มีคำตอบเท่าไหร่นักนะครับก็คือว่าทำไมอิสราเอล ซึ่งเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงว่ามีหน่วยข่าวกรองที่ดีที่สุดนะครับมีกองทัพที่แข็งแกร่งและพร้อมที่สุดนะครับ จึงตื่นขึ้นมาในเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยพร้อมกับเห็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดเนี่ยกำลังเอาปืนจ่อหัว นะครับถ้ามองในแง่ของการทหารฮามาสก็ต้องบอกว่านี่เป็นปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็ถือว่าเป็นความล้มเหลวที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอล คืนนี้ Thai PBS นะครับทันโลกของเราจะพยายามปะติดปะต่อข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับเพื่อตอบคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น นี่คงเป็นภาพที่ท่านผู้ชมคงได้เห็นจนชินตาในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ กองกำลังของกลุ่มฮามาสจากฉนวน Gaza ฝ่าทะลุแนวกำแพงและรั้วลวดหนามบุกเข้าไปในเขตแดนของอิสราเอลเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมา ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งใช้เครื่องร่อนบินข้ามเขตแดนเข้ามาพร้อมๆกับหน่วยจู่โจมที่บุกเข้ามาทางน้ำ และนับจากนาทีนั้น อิสราเอลก็ตกอยู่ในภาวะสงครามครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบกว่า 50 ปี ไม่น่าแปลกใจเลยครับที่คนในกองทัพอิสราเอลยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เปรียบเหมือนกับการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์โดยกองทัพญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่ 2 และเหตุการณ์ 9/11 เมื่อตึกแฝด World Trade ในนิวยอร์กถูกเครื่องบินถล่มโดยกลุ่มก่อการร้าย แต่อะไรที่ทำให้อิสราเอลนะครับอย่างที่รู้กันว่ามีหน่วยข่าวกรองที่ดีกองทัพที่แข็งแกร่งพลาดท่าในขนาดนี้ คำตอบเบื้องต้นจากข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆของอิสราเอลนี่ตรงกันครับก็คืออิสราเอลตายใจเกินไปและอิสราเอลถูกฮามาสหลอก สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าฮามาสใช้เวลาถึง 2 ปีในการเตรียมการปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ ซึ่งหมายความว่าฮามาสสามารถเก็บทุกอย่างเป็นความลับได้ โดยหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลไม่ระแคะระคายแม้แต่น้อย แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่านักรบของฮามาสเตรียมตัวถึงขั้นมีการจำลองพื้นที่นิคมของชาวอิสราเอลเพื่อฝึกการโจมตีด้วยซ้ำ ในเวลาเดียวกันขณะที่สะสมกำลังและอาวุธและวางแผนการโจมตี ฮามาสได้ส่งสัญญาณให้อิสราเอลหลงเชื่อว่ากลุ่มฮามาสเริ่มเหนื่อยหน่ายกับการทำสงคราม และพอใจกับการที่อิสราเอลเปิดทางให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวน Gaza มีโอกาสด้านการทำมาหากินมากขึ้น นับตั้งแต่สงครามขนาดย่อมกับฮามาสในปี 2564 อิสราเอลได้พยายามซื้อใจชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ด้วยการยอมให้เขาไปทำงานในอิสราเอลหรือในเขตเวสต์แบงก์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่ปกครองโดยปาเลสไตน์ ซึ่งให้ค่าแรงสูงกว่างานในฉนวนกาซาหลายเท่าทีเดียว โฆษกกองทัพอิสราเอลยอมรับว่าอิสราเอลคิดผิดที่เชื่อว่าในเมื่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซามีงานทำและมีรายได้ก็น่าจะทำให้ทุกอย่างสงบลง และในช่วงเวลานั้นกลุ่มฮามาสก็เจตนาหลีกเลี่ยงการปฏิบัติการทางทหารต่ออิสราเอล จนถึงขั้นผู้สนับสนุนบางส่วนไม่พอใจเพราะคิดว่าฮามาสเป็นห่วงแต่เรื่องปากท้อง ไม่สนใจการทำสงครามอีกแล้ว แม้แต่ชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของกลุ่มฟาทาคู่ปรับของฮามาสก็ยังเยาะเย้ยกลุ่มฮามาสด้วยซ้ำ ปล่อยข่าวว่าแกนนำทั้งหลายของฮามาสคงจะหนีไปเสวยสุขในประเทศอื่นแล้ว และในช่วงเวลานั้นอิสราเอลก็เริ่มตายใจนะครับเชื่อว่ากลุ่มฮามาสก็คงจะไปให้ความสนใจกับการบริหารจัดการปัญหาใน ฉนวนกาซามากกว่าที่จะสนใจทำสงครามกับอิสราเอล แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่อิสราเอลก็เริ่มกระบวนการพูดคุยกับซาอุดิอาระเบียเพื่อหาทางที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางด้านการทูต เพราะฉะนั้นปฏิบัติการทางการทหารของฮามาสในเช้าตรู่เมื่อเสาร์ที่ผ่านมาจึงสร้างความตื่นตะลึงให้กับทั้งอิสราเอลและคนทั้งโลกนะครับ แล้วก็ฮามาสก็เลือกปฏิบัติการในวันที่ชาวอิสราเอลกำลังเฉลิมฉลองวันหยุดซึ่งเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา การโจมตีเช้าวันนั้นเริ่มด้วยการยิงจรวดกว่า 3,000 ลูกจากฉนวนกาซาซึ่งแน่นอนได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับกองทัพอิสราเอลเป็นอย่างยิ่ง ตามมาด้วยการฝ่าแนวรั้วและกำแพงทั้งทางบกและทางอากาศ นักรบฮามาสใช้ระเบิดทำลายเครื่องกีดขวางก่อนใช้รถแทรกเตอร์นำทางเพื่อเปิดทางให้หน่วยเคลื่อนที่เร็วบนรถจักรยานยนต์และทหารราบบุกข้ามพรมแดนเข้าไปในอิสราเอล หน่วยคอมมานโดของฮามาสยังทำลายระบบการสื่อสารของหน่วยบัญชาการกองทัพอิสราเอลที่อยู่ติดกับพรมแดนกาซาขณะที่นักรบบางส่วนจับผู้คนเป็นตัวประกันก่อนนำพาตัวข้ามกลับไปยังฉนวนกาซา ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับแม้แต่เอกอัครราชทูตของอิสราเอลประจำประเทศไทยโอนาซากิฟในการให้สัมภาษณ์กับ Thai PBS นะครับเมื่อวานนี้ก็ยอมรับเลยครับว่าถึงแม้อิสราเอลมีประสบการณ์ในการทำสงครามแล้วก็ตกเป็นเป้าของการก่อการร้ายเป็นเวลาหลายสิบปีก็ตามนะครับแต่ก็คาดไม่ถึงว่าจะเจอปฏิบัติการแบบสายฟ้าแลบอย่างที่เกิดขึ้น นี่เป็นประสบการณ์เป็นสิ่งที่อิสราเอลไม่เคยเจอมาก่อน ในขณะเดียวกันอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็ยอมรับในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่า การปฏิบัติการของฮามาสนั้นเป็นการทำให้เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงของหน่วยข่าวกรองและกลไกทางการทหารของอิสราเอลนะครับแต่ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นปฏิบัติการของฮามาสในจุดหนึ่งซึ่งเป็นเทศกาลงานดนตรีของอิสราเอลในวันที่เกิดเหตุนะครับ มีการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เป็นการยิ่งตอกย้ำให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนี้ล้มเหลวยังไง การมีงานเทศกาลดนตรีครั้งนี้เป็นงานโต้รุ่งนะครับมีถึงเช้าเลยนะครับเช้าวันที่มีการก่อเหตุ มีหนุ่มสาวเป็นพันคนร่วมงานนี้แต่ไม่มีใครส่งสัญญาณเลยนะครับว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนักรบฮามาสบุกเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้แล้วก็เริ่มสังหารผู้ที่ไปร่วมงานนี้อย่างเลือดเย็น วันรุ่งขึ้นก็พบศพอย่างน้อย260ศพเนี่ยนอนเกลื่อนพื้นที่เลยนะครับนี่ก็เป็นการทำให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหน่วยข่าวกรอง งานทางด้านความมั่นคงของอิสราเอลครั้งนี้พลาดท่าอย่างแรงที่สุดนะครับ
ก็เป็นความล้มเหลวที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะคะของกลุ่มหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลที่ถือว่าเป็นหน่วยข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกค่ะ